เริ่มแล้วนะครับ ปล่อยเหยื่อได้แล้ว มาลุ้นกันดูนะฮะวันนี้เป็นแมตช์เล็กๆนะฮะแมตช์ปลาเลี้ยงนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ อยู่บ้านกุมพะเนียง ค่าคันเท่าไหร่นะพี่ดิน
ห้าร้อยบาท
ค่าคันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับนักกีฬาทั้งหมดก็ไม่เกินสามสิบแปดคนนะครับแต่กี่คนไม่รู้นะฮะลืมนับครับ นะฮะมาลุ้นกันดูว่า เจ๊จะได้ตัวไหมนะครับ นะ ลงแล้วนะครับ โอ้โห เจ๊ดึงออกมา โอ้โหมาแล้วนะครับ ไซส์ปลาเค็มนะฮะไซส์ปลาเค็ม
ยับ
นะฮะวันนี้นรินทร์กับเจ๊นะฮะได้นั่งใกล้กันพอดีนะครับ เป็นปลาเลี้ยงนะฮะตกสนุกสนุกนะครับ ปลาไซส์แดดเดียวนะครับช่วงนี้แดดดีนะฮะ ในบ่อนี้ก็เห็นบอกว่ามีปลา นิลปลาหมอนะฮะนรินทร์ได้ปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอนะฮะโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยข้างหลังครับทางท้าย นี่ฮะปลาหมอไซส์นี้นะครับก็
รอดไปทาง
เอาสักร้อยตัวย่างนี่พอดีเลยนะครับ เจ๊ซับ เบาๆพัวโอ้โหนะฮะ
คิดว่าปลาตัวเป็นโลบ่เฮ้ย
<laughs> เจ๊สับเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะฮะ ฝั่งนู้นก็โดนแล้วนะครับเริ่ม
ตื่นแล้ว
เริ่มตื่นแล้วนะครับ เจ๊ต้องถอยให้มันสุด โอ้โหโอ้โหนาอันโดนแล้วนะครับโอ้โหตัวใหญ่ใช้โต
สุดยอดสุดยอดนั้นสุดยอด
นะฮะปลาหมอนะฮะเทพแห่งปลาหมออยู่แล้วนะครับนาอันนะฮะ เทพแห่งปลาหมอนะฮะ
ปลาหมอกับปลาดุกนี่ต้องยกให้นาน
มาลุ้นเจกันต่อนะครับเจจะหาตัว ตัวแรก ได้ไหมนะฮะสองนาทีผ่านไปแล้วนะครับ นะฮะเป็นแมตช์เล็กๆนะฮะแมตช์เบาๆนะฮะชิวๆกันนะครับ โอ้ยนารินโดนแล้วนะครับ ปลานิลปลานิลโชว์หน่อยโชว์ทางซ้าย นะฮะ นะฮะโอเคนะฮะเนี่ยปลานิลไซส์แดดเดียวนะฮะตัวนี้ หกตัวโลห้าตัวโลนะฮะ เป็นแมตช์เล็กๆนะฮะสนุกสนานนะฮะพบปะพี่น้องเพื่อนๆนะฮะนักตกปลาทุกท่านนะครับ อำเภอปราสาทนะครับบ้านกุมพะเนียงนะครับค่าคันห้าร้อยบาทนะครับ ก็เป็นบ่อ ประจำสวนไร่นานะฮะเป็นบ่อในนานะครับเป็น บ่อที่ขุดเพื่อเก็บกักน้ำนะฮะเอาไว้ดูแลพืชสวนนะครับก็ ลงปลาเลี้ยงนะฮะเพื่อให้นักกีฬาได้ตกปลานะครับ ก็ดีกว่าจับปลาขายนะครับนะฮะ ก็ ลงตกให้กับ เพื่อนๆได้มาร่วมสนุกกันนะครับ เขาเรียกว่าบ่อน้องใหม่ฮะชื่อบ่อน้องใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านกุมพะเนียงอำเภอสังขะจังหวัดเอ้ยอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะฮะ ปลาเลี้ยงปล่อยไปแล้วนะฮะประมาณแปดเดือนนะครับประมาณแปดเดือน นะครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วนะฮะตัวใหญ่ไซส์โตเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาลุ้นเจ๊ต่อว่าเจ๊จะทำได้ไหมนะฮะว่าเจ๊จะหาตัวเจอไหมนะครับวันนี้ก็ บินตรงมาจากรัตนะนะครับเมื่อวานอยู่รัตนะนะครับวันนี้มาโผล่ที่ปราสาทนะครับ
อีเวนเยอะ
อืมอีอีเวนเยอะนะครับ เก่งข้อมือรอแล้วนะครับปลาไม่กินสักทีนะฮะแกว่าอย่างนั้น นะเหลืองรั้งแต่เช้าเลยเหรอ จับเบาๆโอ้โหโดนแล้วนะครับปลาหมอนะฮะปลาหมอปลาหมอ เจโดนปลาหมอแล้วนะฮะ จับดีๆนะครับใช้ผ้าจับด้วย สามร้อยตัวโล
อุ้ยยังยัง
ตัวแรกมาแล้วนะครับของเจ๊เป็นปลาพยาบาลนะฮะปลาหมอ นะฮะปั้นเหยื่อเล็กๆครับเจ๊ โอ้โหพี่รินโดนแล้วนี่นะฮะปลานิลปลานิลนะฮะ อาพี่รินโชว์หน่อยฝั่งซ้ายนี่นะครับไซส์ไซส์กำลังน่ารักนะครับนี่ ถ้าเกี่ยวไซส์เดือนนี้น่าจะปลดไม่ไหวไปเลยทีเดียวไซส์นี้ เอาเจ๊เอาสองตัวมาโชว์หน่อยสิ ของเราไม่ได้มีอาชีพตกปลานะครับแต่อาชีพของเราต้องตกปลานะครับ นะฮะ มาลุ้นกันต่อนะฮะว่าเจจะหาตัวเจอไหมนะครับนะฮะได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นปลาหมอนะครับตัวใหญ่ไซส์โตทีเดียวนะฮะ เจไม่ต้องสับแรงนะสับเบาๆ ลุ้นกันดูนะฮะเซ็ตทุนได้แล้วนะครับ ทุนตั้งแล้วนะครับรอกดอย่างเดียวนะครับ ปลากินระยะสี่ห้านะครับ สี่ห้าโมงเย็นนะ โอ้โหนะดินลงปุ๊บโดนปั๊บลงปั๊บโดนปุ๊บเลยนะครับอือหือของเขาดีจริงๆนะฮะ นะฮะเนี่ยไซส์นี้นะฮะปลดทั้งวันนะครับทำมัน นะฮะตกสนุกนะฮะ เวลาทำนะเครียดนะครับ
ตาเลือด
อืมตอนตกไม่รู้จะคิดนะครับ วันนี้ไม่เป็นไรนะครับเจ๊มาเองนะครับตกเองทำเองก็แล้วกัน โอ้โหพอเหลืองทีเดียวสองตัวเลยคุณผู้ชมสองหรือสาม อ่าตะขอสองตัวนะครับ นะครับ พอเหลืองบอกสงสัยนานไปหน่อยนะครับ ถึงจุดทศนิยมเลยนะครับ เจวัดเบาๆนะครับ วันนี้มาเล่นปลาเล็กๆนะฮะเบาๆสบายๆค่าคันห้าร้อยบาทนะครับ เป็นบ่อประจำสวนไร่นานะครับบ่อน้องใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอปราสาทบ้านกุมพะเนียงนะครับ โอ้ยหูเสียงเสียงมาสองสองสองสวิงตักครับสวิงตักอือหือคุณผู้ชม
สองตัวซ้อน
มาทีเดียวสองตัวเลยนะครับ เอาตกเองปลดเองครับนักเลงพอนะครับ
โอ้ปลากรังครับปลากรัง
ปลาหมอก็มีนะฮะเนี่ยฮะดูเจ๊ได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับจับปลาให้แน่นนะครับจับให้แน่นนะฮะ กดทีเดียวสองตัวเลยเอาใหม่นะครับเจ๊เอาใหม่ นะฮะ มาถูกทางแล้วนะครับมาถูกทางแล้ว ปลาหมอก็มีปลายี่เอ่ออะไรนะปลานิลก็มีนะครับ
ปลามะม่วงก็มี
โอ้นะอันทีเดียวสองตัวเลยเอาเอาปล่อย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 โอ้โหรีบจัดนะฮะปล่อยแล้วไม่ลงกระชังนะฮะ แกแกล้งปล่อยผิดกระชังก็มีนะฮะ ลุกถอย นะฮะรอสองตัวเลยทีเดียว
แปดตัวเลย
<laughs> เป็นแบบพักผ่อนนะฮะวันหยุดสบายๆนะฮะวันอาทิตย์นะครับ ก็มาตกปลา นิล ไซส์ปลาเค็มกันนะครับ ไซส์นี้ฮะตกสนุกนะครับตกสนุก พี่รินโดนแล้วนะครับ
สี่จ้าบอกจะวิ่งมา
ต้องใช้สวิงนะฮะ
มาดิ
สับเบาๆโอ้โหยกลอยเลยยกลอยเลยนะครับ ลุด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 
ต้นขี่มันเบิกมันนี่
มันก็ยังหลุดไปได้เนาะ เร็วกว่านี้หน่อย มาลุ้นกันต่อนะฮะเมื่อกี้ก็หลุดไปแล้วนะครับ นะฮะ หลุดไม่เป็นไรฮะลงบ่อหาตัวใหม่
เราหยับเลย มีทองติดชุดติด ตกไปก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ตามหลัง เดี๋ยวทุกเรือตู้เย็น สองตัวเลยนะ เอาตัวเดียวเนี่ย
เอารอทีเดียวสองตัวเลย
เนี่ยตัวเนี้ยกินแล้วต้องจับก่อนแล้ว
นารินบอกรอสองตัวไม่ได้ไม่ทันฮะเอาทีละตัวแกว่าอย่างนั้น โชว์ไซส์หน่อยพี่รินโชว์ไซส์หน่อยโชว์ไซส์หน่อย นี่ฮะ
ใหญ่สุดแล้ว
ครึ่งแดดก็พอนะฮะไซส์นี้กำลังอร่อยนะฮะพอดีทอดนะฮะตัว ประมาณสักสามขีด เราสองตัว
จับตัวเดียวมันไม่คุ้มอ่ะ นะแกตกปลาเชิงอนุรักษ์
อันนี้มีสวายด้วยนะครับห้าหกตัวคอยดูใครจะโดนนะครับวันนี้ มาลุ้น ลุ้นปลาสวายกันใครจะโดนนะครับแกบอกมีอยู่หกตัว ตัวหนึ่งก็ประมาณ สองโล โอ้โหนะปุ๊เอาทีเดียวสองตัวเลยนะครับโอ้โหนรินลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะฮะนะฮะมาลุ้นเจกันก่อนฮะอันนี้
เห็นบ่อยแล้ว
เจรอตัวใหญ่นะครับ ยังยังยัง เบาๆปั้นเหยื่อใหม่นะครับ ปลากำลังกิน
ตูน ติโยโลโมตังมัดเลย กันโลสามเก้าโมมวยตังตัง นี่ไง เอ๊ะเอ๊ะ
ไปบอกเทคนิคการปั้นเหยื่อแล้วนะครับ
โอ้ เดี๋ยวหวาเอาสองตัวเอาสองตัวตัวหนึ่งกินละ
พี่รินรอสองตัว
เออได้ตัวจริงๆเว้ย
สองตัวจริงๆนะฮะ
เป็นเรา
โอ้ยหลุดนะฮะ มาลุ้นเจนะฮะเกรงข้อมือรอนานแล้วนะครับยังไม่สับสักทีนะครับ แกบอกรออีกสองตัวนะฮะ ครบสาม วัดเบาๆเจ๊เบาๆเบาๆวัดเลยเบาๆ
เนี่ย
เอารอสองตัวจริงๆนะฮะวัดเบาๆครับ มันทะลุตูดแล้วลูก
โอ้ เขาบอกว่าอย่าบอกกัน
<laughs> อย่าบอกกันโอ้โห
เออห้ามบอกกันห้ามลอกกันบ้าน
ห้ามลอกการบ้าน โอ้โห มาลุ้นกันยาวๆเลยนะครับ เจจับสองมือแล้วนะครับตัวนี้น่าจะกระเด็นนะฮะ ตัวนี้น่าจะกระเด็น
มีคอหักตายอ่ะ
<laughs>
อะไร มันกินแล้วนั่น ของเราอ่ะ แต่ยังไม่สับเฉยๆรอสองตัว อู้สับก็ได้ ระยะอะไรครับนั้น
เดี๋ยวเปลี่ยนระยะให้ เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวรอสับปลาก่อนรอสับปลาก่อน สับเบาๆ สับเบาๆ
เดี๋ยวเจอรังกระจายแน่ นุ่ม โดนหมดแล้วผม รัง
ทำให้ฟองเต็มเลยนะรินตรงนั้นน่ะ
สบายแน่นอนเลย พูดไม่เบอร์นะ
สวายมาใช่ไหม โอ้โดนแล้ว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  ยกสายยกสาย ปลดได้ไหม นะวันนี้ก็มาสรุปผลงานนะครับ วันนี้ใช้ไฮเกตเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับบ่อปลาเลี้ยงนะฮะมาดูว่าผลงานจะได้กี่ตัวนะครับ เป็นแมทเล็กๆนะครับ โอ้โหนะฮะ พอได้ทอดอยู่นะครับนะฮะค่าคันห้าร้อยบาทนะครับ